คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชิมอาหารและร่วมเป็นกรรมการตัดสินรายการอาหารระดับประเทศครับ ชมบรรยากาศเบื้องหลังเล็กๆน้อยๆในรายการ
นี้ผมอยู่กับ
The Restaurant War Thailand ศึกพ่อค้าซ่าแม่ค้าแซ่บซีซั่นสองครับ
คุณชิงนะครับ สีไหนจะเป็นฝ่ายคว้าชัยไปใน
รายการอะไรครับ รายการอะไร ครับ
Restaurant War Restaurant War ครับผม
Restaurant War on air ช่องไหนครับ
ครับผม อ่าช่อง เจ็ด เอช ดี ครับผม
การต่อสู้ของพ่อค้าแม่ค้าสตรีทฟู้ดทั่วเมืองไทยครับ The Restaurant War Thailand ศึกพ่อค้าซ่าแม่ค้าแซ่บซีซั่นสอง เป็นการห้ำหั่นกันของสาม Head Chef Trainer ครับ เพื่อผลักดันลูกทีมสู่ชัยชนะ และครูใหญ่ที่คุมเข้มทุกฝีก้าวครับ
คนนี้คนดื้อแห่งวงการ ดูคนนี้ อ่าพร้อมครับเพื่อนลุยครับ
ว่าอะไรครับไปไหนครับ
ชิมครับเพื่อน ชิมครับเพื่อน ชิมครับน้องมุก น้องมุกครับ ลุยครับ ไปครับ ตักรวมสีเขียวนะครับเรียบร้อยไหมครับน้องมุก สุโกย
พ่อค้าแม่ค้าคนไหนจะกลายเป็นสุดยอดเชฟ เริ่มวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนครับ เวลา หกโมงทางช่อง เจ็ด เอช ดี และ Netflix พร้อมกัน ยี่สิบห้า ประเทศทั่วเอเชีย ห้ามพลาด